หากสภาวะที่แท้จริงของทุกธรรมชาติ คือความว่างเปล่าจากตัวตน แล้วสิ่งที่กำลังเวียนว่ายตายเกิด ท่องเที่ยวไปในภพภูมิต่างๆ ตั้งแต่นรกขุมลึกไปจนถึงพรหมโลกอันสูงส่ง สิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ และเหตุใด การเปลี่ยนผ่านของวิญญาณและนามรูปที่ดูเหมือนไม่มีวันจบสิ้นนี้ จึงยังคงถูกยึดถือว่าเป็นตัวเราอยู่เสมอ คำถามนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความสงสัยใคร่รู้ในวัฏฏะสงสารเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการสืบสาวไปถึงต้นตอของพันธนาการที่ผูกมัดจิตไว้กับการได้อัตตา หรืออัตตปฏิลาภะในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเป็นกลไกที่ซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวที่สุดของอวิชชาเลยค่ะ วันนี้ฟ้าจะนำพาไปสำรวจที่อยู่ของสัตว์หรือสัตตาวาสทั้ง9ตามพระพุทธพจน์เพื่อให้เห็นความหลากหลายของการได้อัตภาพของสัตว์ อันสัตว์เข้าไปยึดครอง และสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวตนของตนค่ะ เบื้องต้นแห่งความเข้าใจ ก่อนอื่นฟ้าต้องขอบอกก่อนนะคะว่า สัตตานังไม่ใช่อสังขตธรรม ในยุคนี้มีการสอนธรรมะที่หลากหลายมาก และก็มีการสร้างตัวตนเบื้องหลังขันธ์ห้าอีกเยอะแยะมากเลยค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความเชื่อที่ว่าสัตตานังอยู่เบื้องหลังที่เข้ามายึดขันธ์ห้า ก่อนจะก้าวเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับความเห็นให้ตรงต่อสภาวะธรรมเสียก่อน คำว่าสัตว์หรือสัตตานังที่ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏนี้ ไม่ใช่สภาวะที่เป็นอมตะหรืออสังขตธาตุ ไม่ใช่ธรรมชาติเดิมแท้ที่เข้ามายึดขันธ์ห้า และไม่ใช่ตัวตนที่แยกขาดออกจากขันธ์ห้า แล้วเข้ามายึดขันธ์ห้าอีกทีอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งรายละเอียดในเชิงลึกเกี่ยวกับกลไกของสัตตานังกับขันธ์ห้า ฟ้าจะอธิบายในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้รู้ไว้ก่อนว่า พระพุทธองค์ไม่เคยพูดว่าสัตตานัง คืออสังขตธาตุหรือธรรมชาติเดิมแท้ที่เข้ามายึดขันธ์ห้านะคะ การที่เรียกว่าสัตว์นั้นเป็นเพียงชื่อเรียกของกระบวนการที่มีฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา คือมีความพอใจกำหนัดเพลิดเพลินและความอยากเกาะเกี่ยวผูกพันกับขันธ์ห้าอย่างเหนียวแน่น ซึ่งมันไม่ใช่ในลักษณะที่มีตัวตนอื่นมากระทำต่อขันธ์ห้า แต่มันเป็นสิ่งที่ขันธ์ห้ากระทำต่อกันเอง โดยเฉพาะสังขารที่พระพุทธเจ้าได้อธิบายสังขารโดยลักษณะของการปรุงแต่งทุกขันธ์ แม้แต่สังขารเองให้กลายเป็นของปรุงแต่ง การพอใจ กำหนัด เพลิดเพลิน และความอยากก็เป็นการปรุงแต่งเช่นกันค่ะ และเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก กระบวนการนี้เองที่ทำให้เกิดการได้อัตตา หรือการเข้าไปยึดถือภพชาติมากขึ้นค่ะ การที่เราจะอธิบายสัตตานัง อสังขตธรรม นิพพาน หรือในแง่หมวดธรรมใดๆก็ตาม เราจะต้องใช้พระพุทธพจน์เป็นหลัก และเชื่อมโยงแต่ละพระสูตรเข้าด้วยกัน โดยทุกพระสูตรนั้นจะต้องไม่ขัดแย้งกันเอง นี่ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของฟ้านะคะ แต่เพราะฟ้าได้ศึกษาและปฏิบัติ และทำความเข้าใจในหลายแง่มุมมากๆ มันเป็นแค่การพลิกแง่มุมนิดเดียวเองค่ะ แต่ทำให้หลายคนพลิกความเข้าใจนี้จนผิดกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิกันไปอีกมากเลย ซึ่งเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องเคลียร์ความเข้าใจในหลายส่วนมากๆ และฟ้าไม่สามารถนำมาพูดทั้งหมดได้ในคลิปเดียว ซึ่งฟ้าจะทำเป็นเพลย์ลิสต์ใหญ่ๆ ฟ้าก็ยังพิจารณาอยู่ว่ามันเป็นธรรมที่ฟ้าควรนำมาพูดในที่สาธารณะไหม เพราะหลายคนที่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่มาก ก็จะปฏิเสธโดยสิ้นเชิง เพราะไม่อาจทิ้งตัวตนได้ และพยายามที่จะสร้างตัวตนใดตัวตนหนึ่งขึ้นมา ทั้งที่อยู่ในกรอบขันธ์ห้า หรือคิดว่าอยู่นอกกรอบขันธ์ห้าก็ตาม หากฟ้าพบว่ามันเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์ ฟ้าอาจจะจำเป็นจะต้องจำกัดเนื้อหาธรรมชั้นลึก ส่วนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาต่อไปนะคะ กลับมาที่เนื้อหาค่ะ สัตตาวาสทั้ง9 เป็นรูปแบบแห่งการยึดครองอัตตา หรือเรียกได้ว่าเป็นที่อยู่ของสัตว์ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงจำแนกรูปแบบของการดำรงอยู่ของสัตว์ หรือสัตตาวาสนี้ไว้9ประการ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงระดับความหยาบและละเอียดของอัตตา 1. อัตตาในระดับกามภพเป็นความหลากหลายที่วุ่นวายมากๆค่ะ สัตว์พวกหนึ่งมีกายต่างกัน มีสัญญาต่างกัน เหมือนมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาบางพวก และวินิบาตบางพวก นี้เป็นสัตตาวาสที่1 ในระดับนี้ อัตตาถูกสร้างขึ้นมาบนความยึดถือในรูปกาย และสัญญาที่มีความหลากหลายและแปรปรวนสูงค่ะ มนุษย์และเทวดาบางพวกในกามภพมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน มีความคิด ความจำ และความรู้สึกสุขทุกข์ที่ไม่เหมือนกัน ความเป็นตัวเราหรือการได้อัตตาในขั้นนี้ จึงเต็มไปด้วยความเปรียบเทียบ ความแข่งแย่ง และความไม่แน่นอนที่สุดค่ะ เป็นอัตตาที่หยาบที่สุด และเปราะบางต่อการกระทบกระทั่งมากค่ะ 2. อัตตาในระดับรูปภพ ความปราณีตแห่งสมาธิ เมื่อจิตคลายความกำหนัดพอใจจากกาม เข้าสู่สมาธิระดับฌาน จนอยู่เป็นปกติไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ เมื่อเปลี่ยนอัตภาพใหม่ จิตจะเข้าสู่การยึดครองอัตตาที่ละเอียดขึ้น ในสัตตาวาสลำดับถัดมาค่ะ สัตตาวาสที่2 สัตว์พวกหนึ่ง มีกายต่างกัน มีสัญญาเดียวกัน เหมือนเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหมผู้เกิดในปฐมภูมิ ในภูมินี้แม้กายภาพอาจจะมีความต่างกันอยู่บ้าง เช่นท้าวมหาพรหมผู้เกิดก่อน กับพรหมบริวารผู้เกิดหลัง แต่มีสัญญาหรือระดับจิตที่เสมอกันด้วยอำนาจของปฐมฌาน ความยึดถือตัวตนในขั้นนี้ เริ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น แต่ยังคงมีความเหลื่อมล้ำทางสถานะอยู่ค่ะ สัตตาวาสที่ 3 สัตว์พวกหนึ่งมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาต่างกัน เหมือนพวกเทพอาภัสระ ในขั้นนี้ รูปกายมีความปราณีตเสมอกัน แต่ภายในสัญญายังมีความต่างกันในเรื่องของปิติ และความสุขที่เสวยค่ะ เป็นอัตตาที่ดูภายนอกเหมือนกันหมด แต่ภายในยังมีการกระเพื่อมไหวที่ต่างกัน สัตตาวาสที่ 4 สัตว์พวกหนึ่งมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน เหมือนพวกเทพสุภกิณหะ นี่คือจุดสูงสุดของความเป็นเอกภาพในรูปภพเลยค่ะ ทั้งรูปร่างและสัญญา มีความเสมอกัน เป็นความสุขที่ปราณีตและนิ่งสงบ ความยึดถือตัวตนในขั้นนี้จะแน่นแฟ้นมาก เพราะไม่มีความแตกต่างให้เปรียบเทียบ จนผู้เข้าถึงอาจหลงผิดคิดว่านี่คือความเที่ยงแท้ถาวรไปได้อีก สัตตาวาสที่ 5 สัตว์พวกหนึ่งไม่มีสัญญา ไม่เสวยเวทนา เหมือนพวกเทพผู้เป็นอสัญญีสัตว์ ความพิสดารของการได้อัตตาปรากฏชัดในข้อนี้ค่ะ คือการยึดถือรูปเพียงอย่างเดียว โดยการดับสัญญาและเวทนา และจิตน้อมไปสู่ความไม่มีความรู้สึก เพราะเห็นโทษของนามธรรม การได้อัตตาแบบนี้เหมือนท่อนไม้ คือมีแต่รูป แต่ไม่มีสัญญาและเวทนา ซึ่งก็ยังนับเป็นที่อยู่ของสัตว์อีกรูปแบบหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าต้นไม้แถวบ้านเราเป็นสัตตาวาสที่ 5 นี้นะคะ แค่เปรียบเทียบให้ฟังเท่านั้นค่ะ 3. อัตตาในระดับอรูปภพ ความว่างที่ถูกยึดครอง เมื่อปฏิบัติจนเห็นโทษของรูป จึงเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในรูปออก เมื่อเปลี่ยนอัตภาพใหม่ จึงก้าวเข้าสู่การได้อัตตาที่ไม่มีรูปร่าง หรืออารูปนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกับดักที่ละเอียดที่สุด และอาจกล่าวได้ว่ายากต่อการบรรลุธรรม สัตตาวาสที่ 6 เข้าถึงอากาสานัญจายตนะ มีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุด สัตตาวาสที่ 7 เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ มีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุด สัตตาวาสที่ 8 เข้าถึงอากินจัญญายตนะ มีการทำในใจว่าอะไรอะไรก็ไม่มี สัตตาวาสที่ 9 เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญามีก็ไม่ใช่ สัญญาไม่มีก็ไม่ใช่ นี่คือจุดที่ปราณีตที่สุดของภพค่ะ เป็นสภาวะที่ละเอียดจนเกือบจะรับรู้ไม่ได้ เหมือนมีก็ไม่ใช่ เหมือนไม่มีก็ไม่ใช่ ความจริงแห่งสัตตาวาสคืออัตตาที่เป็นอนัตตาค่ะ ความน่าสนใจของพระสูตรนี้ไม่ได้อยู่ที่การไล่เลียงลำดับชั้นของภพภูมินะคะ แต่อยู่ที่การชี้ให้เห็นว่าไม่ว่าจิตจะวิวัฒนาการไปสู่ความละเอียดปาณีตในระดับใด ตั้งแต่กามภพที่วุ่นวาย ไปจนถึงอรูปภพที่แทบจะว่างเปล่า และสงบระงับที่สุดทั้ง9สถานะนี้ ล้วนเป็นเพียงที่อาศัย หรืออาวาสของสัตว์เท่านั้นคำว่าอาวาสบ่งบอกนัยสำคัญว่ามันไม่ใช่เจ้าของบ้าน และไม่ใช่ตัวบ้านที่ถาวร สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก เข้าไปยึดครองสภาวะนี้ แล้วสำคัญมั่นหมายว่าก้อนกายมนุษย์นี้เป็นเรา แสงสว่างแห่งอาภัสระนี้เป็นเรา ความว่างไม่มีที่สิ้นสุดนี้เป็นเรา แต่แท้จริงแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ยังอยู่ในกรอบของขันธ์ห้า ไม่ใช่ตัวตนอื่นใดที่อยู่นอกเหนือกรอบขันธ์ห้า และสัตตาวาสทั้ง9ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือมีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และต้องสลายไป เมื่อเหตุปัจจัยหมดไป เช่นการสิ้นอายุค่ะ การที่พระพุทธองค์ทรงแจกแจงละเอียดถึง9ระดับ เพื่อเปิดเผยให้เห็นว่าไม่มีซอกมุมใดเลยในสังสารวัฏที่ปลอดภัย หรือเป็นตัวตนที่แท้จริง การที่ได้อัตตามาก็เป็นแค่การได้มาเพียงชั่วคราวเท่านั้น ต่อให้จะอายุยืนแค่ไหน สุดท้ายอัตตานั้นก็ดับไป และแสดงให้เห็นถึงลักษณะของอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้น และดับไป สืบเนื่องกันไปตามเหตุปัจจัยเพียงเท่านั้นค่ะ และนี่จึงสอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ให้เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสอง คืออัตถิตา ความมีอยู่เที่ยงแท้ถาวร และนัตถิตา ความไม่มีหรือขาดสูญ แต่ให้พิจารณาโดยความเป็นกลาง พิจารณาตามปฏิจจสมุปบาท เพื่อให้เห็นเพียงแค่ธรรมชาติที่เกิดดับตามเหตุปัจจัยเพียงเท่านั้นค่ะ แม้แต่อัตตาที่ละเอียดที่สุดในเนวสัญญานาสัญญายตนะ ก็เป็นเพียงสังขารธรรมที่ถูกปรุงแต่งขึ้น เป็นของชั่วคราว เป็นอนัตตาที่บังคับบัญชาไม่ได้อย่างเด็ดขาด แล้วที่สุดก็ดับไปและได้อัตตาหรืออัตภาพใหม่ตามเหตุปัจจัยที่ได้กระทำมาค่ะ การเข้าใจเรื่องสัตตาวาสทั้ง9ไม่ใช่เพื่อให้เกิดความปรารถนาในภพภูมิที่สูงขึ้น แต่เพื่อให้เกิดนิพพิทาหรือความเบื่อหน่ายในการท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เมื่อปัญญาอันชอบเกิดขึ้น จะเห็นว่าการได้อัตตา ไม่ว่าจะในรูปแบบหยาบหรือละเอียด ล้วนเป็นภาระ เป็นเครื่องเสียดแทง และเป็นที่ตั้งของความทุกข์ที่ซ่อนเร้นอยู่ทั้งสิ้นค่ะ เป้าหมายสูงสุดจึงไม่ใช่การเลื่อนระดับจากสัตตาวาสที่1ไปสู่สัตตาวาสที่9 แต่คือการทำลายอวิชชาและตัณหาที่ทำให้สัตว์ท่องเที่ยวไปสู่ภพนั้น ไปสู่อัตภาพนี้ ไปเรื่อยๆแบบนี้ หยุดการแสวงหาที่อยู่ หยุดการสร้างภพ และเรี่ยรายกระจัดกระจายซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ก้าวพ้นจากความเป็นสัตว์สู่ความเป็นอรหันต์ เมื่ออัตภาพที่คงอยู่แตกทำลายไป ก็จะไม่มีการแสวงหาการได้อัตตาใหม่ เพียงแค่ดับไปเพราะเหตุปัจจัยดับไปเท่านั้น เหลือเพียงธรรมชาติที่คงอยู่ ซึ่งอยู่เหนือการนับเนื่องในสัตตาวาสทั้งปวง นั่นก็คือพระนิพพาน ที่ที่ไม่มีตัวตนใดเข้าไปยึดครองได้ ไม่มีตัวตนใดเข้าไปอยู่อาศัย เป็นเพียงธรรมชาติที่ตั้งอยู่ก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เป็นธรรมชาติที่ไม่เคยเข้ามายึด หรือท่องเที่ยวในสังสารวัฏ แต่เป็นธรรมชาติที่คงอยู่ตั้งแต่ต้น ไม่มีกิริยา ไม่มีการกระทำ ไม่มีอัตตา และไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่จะปรากฏขึ้นมาเมื่อการปรุงแต่งอันประกอบด้วยกิเลสและตัณหา ที่บดบังอยู่ที่ฉากหน้านั้นดับไปค่ะในคลิปต่อไป ฟ้าจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่า ในเมื่อพระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่ามีสัตตาวาสหรือที่อยู่ของสัตว์ และทรงกล่าวถึงการได้อัตตาในภพภูมิต่างๆเช่นนั้นแล้ว จะกล่าวว่าอัตตานั้นเป็นเพียงมายาภาพที่ไม่มีอยู่จริง หรืออนัตตาได้อย่างไร อย่าลืมว่าไม่ว่าจะแย้งอะไรก็ตามในเรื่องนี้ มันเป็นส่วนในธรรมะชั้นลึกมากจริงๆ จึงขอให้การแย้งทั้งหมดนั้นเป็นไปโดยการอ้างอิงคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่การโต้แย้งเพียงเพราะอาศัยความคิดเห็นของตนเพียงเท่านั้นนะคะ ฟ้าต้องขอขอบคุณคุณปัญญาที่ร่วมสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อไมค์ใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ สิ่งนี้ก็จะเป็นอานิสงส์มาก เพื่อที่ฟ้าจะได้ใช้ไมค์นี้ในการเผยแพร่ธรรมะต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ